เปิดถุง ไปถ่ายสติกเกอร์ทุกคนกรอบเขาก็คือจะน่ารักฟุ้งฟิ้งไปหมด ผ้าเขาดูดีนะ ใส่เป็นเสื้อคู่ก็ได้น่ารักมากๆเลย เสื้อยืดมาด้วยน่ารักมาก ใส่แล้วไม่หนาเย็นสบาย มีความใจฟู happy ทำงานแล้วแบบมีความสุขเนาะเขาจะมีความแบบ family เป็นไอเทมเด็ดของเขาเลยอะราคาแบบร้อยต้นๆแล้วแบบน่ารัก อากาศถ่ายเทได้ดีหายใจได้ดีแบบนี้เลยค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LOOKTAOW DIARY ค่ะ วันนี้มากับคลิปเปิดถุง นี่เลยค่ะ daddy_and_themuscleacademy ค่ะ เด็กสยามหรือว่าเด็กสายมุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งอย่างเราก็จะรู้จักยี่ห้อนี้อยู่แล้วเนาะเขาก็จะมีใน IG แบบนี้เลยก็แปะไว้ให้นะคะเผื่อใครตามอยากไปช้อปปิ้งตามเนาะแล้วก็เขาก็จะมีไลฟ์ให้ดูของด้วย แต่วันนี้จะมาเปิดถุงเผื่อเป็นข้อมูลในการตัดสินใจในการซื้อออนไลน์ค่ะ บางทีเราก็ไม่รู้เนาะเวลาเขาลงรูปว่ามันจะแบบดีไหมเราชอบหรือเปล่าลองมาดูข้อมูลในคลิปนี้ก่อนเลยค่ะก่อนไปทุกคนอย่าลืมให้กำลังใจกันนะกดไลค์ค่ะกด Subscribe เป็นกำลังใจให้เตาด้วยค่ะไปดูกันเลย ที่ร้านเขาจะอยู่ที่สยามซอย2สยามร้อนนะลองไปดูกันได้มีทั้งหมด2ชั้นชั้นที่1ก็คือมีของ Daddy เองแล้วก็มีของฝากขายของแบรนด์อื่นๆคือน่ารักหมดทุกคนแบรนด์อื่นก็คือของดีๆหายากน่ารักมากๆส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกเครื่องเขียนเครื่องใช้เวลาเราทำงานจะได้แบบมีความใจฟู happy ทำงานแล้วแบบมีความสุขเนาะเวลาเราใช้ของที่แบบน่ารักกุ๊กกิ๊กเราก็จะรู้สึกว่ามีกำลังใจในการทำงานขึ้นมาค่ะนอกจากเครื่องเขียนแล้วเป็นพวกปฏิทินเอยสติกเกอร์เอยสติกเกอร์เยอะมากคือชอบสติกเกอร์มากแล้วก็จะมีพวกแบบเทียนหอมเอาไว้ตกแต่งห้องของตกแต่งห้องของใช้ใส่ iPad โอ้เยอะมากทุกคนคือมีเยอะมากๆค่ะในร้านที่สำคัญเขามีเสื้อผ้าด้วยช่วงเนี้ย Y2K กำลังมาค่ะในร้านมีเสื้อผ้า Y2K เยอะมากส่วนชั้น2คือชอบมากก็คือไปถ่ายสติกเกอร์ทุกคนตู้สติกเกอร์ของเขาก็จะมีความกิมมิคไม่เหมือนใครเนาะก็จะเป็นลายกรอบของ Daddy เท่านั้นค่ะหรืออีกอย่างหนึ่งเราสามารถแบบโหลดรูปเราไปในตู้แล้วก็ปริ้นออกมาได้ด้วย นี่ก่อนเลยคือสติกเกอร์ค่ะส่วนใหญ่เราก็จะซื้อสติกเกอร์ที่ Daddy เนาะมันก็จะมีลายแบบสติกเกอร์ของเขาแบบนี้คือเยอะมากน่ารักส่วนอันนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์แบบฝากขายอะก็น่ารักเหมือนกันนะทุกคนดูดิของ Daddy ก็จะเป็นลายกิมมิคของเขาเนาะอยู่ที่ราคาแบบ80 บาททั้ง2อันเลย ส่วนรูปที่เราบอกเนาะก็จะเป็นรูปแบบนี้เวลาเราไปปริ้นรูปนะคะ กรอบของเขาอะมันก็จะไม่เหมือนที่อื่นแต่ละตู้กรอบมันก็จะไม่เหมือนกันเห็นไหมเราก็เลือกรูปของเราได้แล้วก็ไปปริ้นที่ตู้ของเขาได้ค่ะกรอบเขาก็คือจะน่ารักฟุ้งฟิ้งไปหมดเป็นลายของ Daddy เองเลยชอบมากใครเป็นคนวาดอะเก่งจังเลยถ่ายรูปสติกเกอร์เรียบร้อยลงมาชั้น1กันเลยค่ะช้อปปิ้งกันต่อเลยนี่ตัวแรกอยากจะ present เลยทุกคนน่ารักมากคือมันเป็นผ้าแบบ ผ้าสเวตเตอร์เตรียมไว้เผื่อไปหน้าหนาวค่ะ ไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย ผ้าเขาดูดีนะทุกคน เสื้อผ้าเขาแบบว่าไม่ได้นะ ตัวเนี้ยแค่ 890 บาทเท่านั้นเลยคุ้มมากๆ เขาแบบปักมีความโลโก้ Daddy ตรงเนี้ย แล้วก็ข้างในคือน่ารักไปหมด หัวใจเอยอะไรเอยคือแปะเป็นยี่ห้อของเขาไปเลยอะทำให้ข้างหลังยี่ห้อเขาอะทั่วไปอะมันจะเป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหม แต่ของ Daddy เป็นหัวใจอะมีความ detail สุด ใส่ได้ทั้งคุณผู้หญิงแล้วก็คุณผู้ชาย ถ้าจะใส่เป็นเสื้อคู่ก็ได้ น่ารักมากๆเลย อันนี้ไซส์อะไรนะคะตัว
2XL
โอ้ มีใหญ่ถึงขนาด 2XL อ่ะทุกคน มีหลายไซส์นะ ถ้าคุณผู้หญิงก็ใส่ M S ก็ได้ ผ้าหนา แล้วก็รู้สึกว่าจะใส่ได้ประมาณแบบ 10 องศาได้เนาะ ประมาณ 10 องศาใส่ได้อยู่ แล้วก็นุ่มมาก ผ้าดีมากทุกคน นี่เลยค่ะ ได้เสื้อยืดมาด้วย น่ารักมาก ดูลายดีทุกคน น่ารักมากๆเลย คือชอบแบบ character เขาสุด แล้วก็มีความสีดำชมพู คือเป็นคนชอบสีดำ ถ้าชมพูก็ต้องอยู่กับสีดำ เป็นคนชอบสีแบบนี้ ผ้านุ่มแล้วก็แบบดีใส่แล้วไม่หนาเย็นสบาย ตัวนี้แค่แบบ 590 บาท แล้วก็ปักแบบยี่ห้อเหมือนกันเลยอะทุกคนเป็นหัวใจอะคิดได้ยังไงน่ารักมากๆเลยค่ะ ลายเขาก็จะมีเยอะมากนะ จะเอาหวานกว่านี้ก็ได้ จะเอาเท่กว่านี้ก็ได้ จะเอาร็อกกว่านี้ก็มี Y2k กว่านี้ก็มี เสื้อเล็กๆ เป็นบรา เป็นแบบเสื้อสั้น เป็น crop มีหมดทุกคนลองไปช้อปปิ้งกันได้นะคะ กลับมาในสิ่งที่เราชอบมากๆในร้านก็คือเครื่องเขียนค่ะ ตอนนี้เราใช้ iPad 12.9 จะบอกว่าหาเคสยากมาก เคสน่ารักอะไม่ค่อยมีเลย ส่วนใหญ่จะเป็นเคสแบบถึกอดทน แล้วก็บึกบึน เพราะว่าป้องกันการแตกกระแทก แต่เราเป็นสายหวาน เรามีความแบบอยากได้เคสน่ารักฟุ้งฟิ้งเนาะทุกคนก็เลย นี่ค่ะ ได้จาก Daddy มา อันแรกแล้วติดใจมาก เลยไปซื้ออันใหม่มาอันที่สอง แอบแกะแล้ว น่ารักมาก ดูลายเขาดีคะ ลายเขาแบบเนี่ย เขาจะมีความแบบ Family เป็นสัตว์เลี้ยง หรือว่าเป็นตัว character ของเขาเองคือน่ารัก จะบอกว่าเคสบาง แล้วก็เบา แล้วก็นิ่ม แล้วก็นุ่มมาก ใช้ได้จริงได้ง่าย แต่ปรับได้แค่ระดับเดียว คือเวลาเราปรับตั้งอะค่ะ มันจะได้แค่นี้ ได้แค่นี้เท่านั้นเลย อันนี้คือ ค่อนข้างแบบไม่ flexible เนาะ ได้ระดับเดียว นี่นะ จะเป็นแบบขุ่น ไม่ได้เป็นแบบใสนะ เหมือนกันทั้งสองอันเลยแบบนี้ แล้วก็มีความ detail ขอบตรงนี้มีลายหมดเลย เหมือนแบบฉันจะกลับไปเรียนหนังสืออีกครั้งหนึ่งย้อนวัยอะไรอย่างเงี้ย น่ารักเนาะ เป็นแบบ Daddy Notebook ค่ะ ยางเขาก็จะเป็นยางนุ่มนิ่มแบบนี้เลยนะคะ ยืดหยุ่นได้ง่าย แต่ข้อเสียที่ตาไม่ชอบอีกอันนึงเลยก็คือ ไม่รู้ทำไมคือปากกาเตาอะมันเป็นแค่ปากกาที่ใส่สติกเกอร์ง่ายๆเองแบบ ไม่ได้เป็นปลอกหนาๆ แต่เวลาเอามาจุ๊บตรงเนี้ยวางข้างบนให้เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรชาร์จแบตปากกาเนาะมันไม่ดูดอะมีเคส iPad แล้วก็มีนี่ mouse pad ค่ะ คือเป็นลายเดียวกันเลยกับเคสอันนี้ เห็นไหมใช้คู่กันแฮปปี้แฮปใจ น่ารักน้องหมี มันมี1แล้วก็ต้องมี2มีคู่กันค่ะเป็นกำลังใจในการทำงานอีกอย่างหนึ่งที่มีเยอะมากในร้านแล้วก็ดังมากด้วยก็คือนี่ค่ะพวงกุญแจน่ารักมากเขาให้เราแบบเลือกลายเองนะแล้วก็ใส่แบบ ห่วงกุญแจเองได้ตัวหนึ่ง120 บาทจะใส่เพิ่มก็ได้ให้มันแบบเป็นพวงใหญ่ๆอย่างเงี้ยเราก็เลือกเพิ่มได้เลยคือเราสามารถเลือกได้หมดค่ะก็จะมีแบบตัวอักษร alphabet เป็นตุ๊กตารอบนี้เราก็ซื้อพวงกุญแจน้องหมีมาแล้วก็น้องหมีแบบนี้มาที่มันเข้ากันกับเคสเมื่อกี้นะคะแล้วก็ซื้อนี่มาค่ะที่ใส่การ์ดเอาไว้แบบใส่ไปฟิตเนสแล้วก็บางคนก็เอาไว้ติดบัตร BTS เนาะนี่น่ารักมากก็ห้อยพวงกุญแจแบบนี้ค่ะ นี่ พวงกุญแจก็เป็นไอเทมแบบไอเทมเด็ดของเขาเลยอะราคาแบบ100ต้นๆแล้วแบบน่ารักเข้ากันไปหมดช่วงนี้ฝุ่น PM เอยโควิดเอยพลาดไม่ได้เลยคือแมสค่ะรอบนี้เราช้อปปิ้งนี่มาเลยแมสทุกคนลายของ Daddy เองเลยค่ะข้างในเนี่ยเขาก็จะมีออกมาให้เป็นซองชิ้นๆแบบนี้เลยนะเราสามารถพกได้เป็นอันๆ ดึงออกมาก็พกแบบนี้ได้เลยแมสเขาน่ารักมากเราซื้อมาทั้งหมด2ลายนะคะก็จะเป็นลายแบบ ไดโนเสาร์1แล้วก็เป็นลายแบบ Family 1นี่ เวลาเลือกซื้อแมสของ Daddy อ่ะเลือกดีๆนะแมสของเขาก็จะแบบเป็นลายพิมพ์เนาะดังนั้นอ่ะบางทีบางอันน่ะไดโนเสาร์หัวขาดก็มีบางอันไดโนเสาร์ตรงทั้งตัวอย่างนี้ก็มีก็เลือกเอาเนาะมันเป็นลายปริ้นซ์อย่างเงี้ยทุกยี่ห้อมันจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะมันก็คือมันจะขยับนะก็ต้องเลือกด้วยไม่ใช่แบบหยิบมาเลยตอนแรกเราก็หยิบมาเลยว่าอ้าวไดโนเสาร์ทำไมอันนี้มีแต่หัวอันนี้มีทั้งตัวเราก็เลือกอันทั้งตัวเนาะนี่ค่ะอันนี้ก็จะเป็น Family น่ารักมากทุกคนข้างหลังก็มีลายแบบนี้เวลาเราเอาไปข้างนอกหรือว่าพกก็ง่ายมากเพราะเขาใส่ซองแบบนี้ให้1ซองใหญ่มีทั้งหมด10ชิ้นราคา120 บาทค่ะอากาศถ่ายเทได้ดีหายใจได้ดีแบบนี้เลยค่ะทุกคน น่ารักมากนี่เห็นป้าลายเขาก็จะมีความแบบฟุ้งฟิ้งมุ้งมิ้งแล้วก็ตรงเหล็กที่จมูกได้ดีค่ะครอบหน้าได้ดีเหมือนกัน ไม่เจ็บเลยราคาก็โอเคนะไม่ได้แพงมากค่ะนุ่มนิ่มกับหน้าไม่บาดหน้า ชอบค่ะหมดถุงแล้วค่ะทุกคนขอบคุณมากๆเลยนะครั้งนี้ก็ช้อปปิ้งมาประมาณหนึ่งเท่านี้เนาะเวลาไปอีกเราก็ไปอัปเดตของของเขาอัปเดตตลอดนะทุกคนก็จะมีหลายอย่างเพิ่มเติมเข้ามาแอบกระซิบคือที่เนี้ยค่ะเขาก็จะมี member ด้วยซื้อของครบเท่าไหร่เท่าไหร่เขาก็จะให้เราสมัครเป็น member เช่นทั่วไปก็ครบ 3,000 บาทก็จะได้สมัครเป็น member แล้วก็ discount เฉพาะของที่เป็นยี่ห้อของ Daddy เองนะยี่ห้ออื่นไม่ได้ discount นะคะไม่ได้ลดเนาะเฉพาะของแบรนด์เขาเองเท่านั้นดังนั้นเตาซื้อของมารอบนี้ได้ลด 10% คือคุ้มมากๆแล้วก็ประหยัดเงินไปเยอะมากๆเลยขอบคุณมากๆค่ะให้กำลังใจเราได้นะแล้วก็กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันค่ะ คลิปใหม่มาติดตามต่อด้วยนะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ จะมารีวิวอะไรอีก อย่าลืมกดกระดิ่งนะ จะได้ไม่พลาดค่ะ บ๊ายบายทุกคน